สวัสดีเด้อจ้าทุกคนค่ะ มื้อนี้เมนูง่ายๆ เนาะจ้าเนาะ ไผสิคิดว่าเมนูง่ายๆ ผู้ข้าสิเฮ็ดให้มันยากขนาดนี้นะคะ อันนี้เป็นเมนูข้าวต้มทรงเครื่องนะจ๊ะ ข้าวต้มหมูทรงเครื่องค่ะ นะคะ ขั้นตอนง่ายๆ เฮาก็เฮ็ดให้มันยากเบิดซุอย่างเลยค่ะ บ่ว่าสิเป็นการเจียวหมูนะคะ ต้มหมูแล้วเอามาเจียวหมูนะคะ ได้กากหมูมาแบบนี้ ผัดกระเทียมพริกไทยนะคะ รากผักชี แล้วเราจะใส่หมูสับลงไปด้วยค่ะ ปรุงรสด้วยรสดี น้ำตาล เหยาะน้ำปลานิดนึงนะคะ ซอสปรุงรสจักนิดหน่อยหม่องใดเนาะ เทใส่บึ้มๆ เลย บ่ต้องย้านเค็มนะคะ เพราะว่าต้มข้าวต้มหม้อใหญ่ค่ะ ผัดเรียบร้อยแล้วจ้า เอาลงไปในข้าวต้มที่เราต้มสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ล่ะค่ะ ยากเนาะ คือจั่งเป็นตาง่ายอยู่ คือเฮ็ดให้มันยากแท้ล่ะฮึ โอเค หอมไหมคะทุกคน ปรุงหน้าปรุงแต่งหน้ากันเลยจ้า โรยลงไปค่ะ ใครชอบอะไรก็ใส่ลงไปนะคะ